สวัสดีทุกคนชาว u t u b e และ Facebook เฟซบุ๊กวัวทุกคนเนาะเอาผมก,ก็เขา้าลุกเส้นแนวอีกเส้นเคยมือน,นี้อ่าเข้าเห็นอันนั้นเนาะทุกคนเข้าแบบว่เอาเข้ายางออกเนาะค่ะนะเข้าไปเห็นเด็กหน่อยเขาขายหอยเนาะแต่ขายกี่ซือ้อกะเพราะว่าแต่บังเอิญมาเขาหันพิการเนาะทุกคนอา่าเขาพิการทางหูแต่กะเอ้ยเขาในหูนี้ ในยนะินโบปันไดเนาะตะโกนในยินวศักดิ์อากาศพิการปากน้ำเนาะแล้วเขาจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าเขาขายเทไรเนาะเขาขายแบบไรเนาะไปทุกคนเพิ่นอีหยังเพื่อนอีหยังพิการปาากกพิรทางปากเนาะอันนี้คือเพื่นพิการเนาะจะบอกพวกเพื่อนหมดอพื่ทักยังติจะเป็นใจไรอยู่หวานไรไม่ได้อยู่หวานไรไม่ได้ยินบอเปล่าปากระรัง หูกระวนอย่างนี้เนาะทุกคนเพิ่อนเพิ่นหาหอยมาขายเนาะนี่นี่ก็คือเพิ่นหาหอยมาขายคือช่วยเพิ่นจะชงถุงหมดบนตรงนี้เอาถุงหนึ่งเอากรบโบมีกันเอาถุงหนึ่งเนาะทุกคนช่องวะถุงถุงเท่าไรเนี่ยถุงเท่าไรถุงเท่าไรนี่ถุงเท่าไรเนี่ยจะขายใครจะคีบอ่ะจงคีบอ่ะ ธงหาพันน่าจะผลมันคลายธงหาพันไม่เท่าซื้อซอ้อยไม่เท่ากโบมีลูกไม่เท่าต้นไม่เอ่าต้นเจ้านี่ไม่เท่ามี่สิบพันไม่เท่าซื้อสร้อยทำบ้านพูนยุหว่านไหนสีสีไปสีไปทางไหนทางฝุ่นนะบรรู่เหรอบรรเทาน้องแตงบ่รอว่าน้องแตง ย่างมากอ๋อยางมาเด้วยคนพเห็นเพป็นย่างมาได้หลายคนฮะขี้รถบ่กขี้รถบอกมัดจะว่างุดเองบองมุดเองบ่ลูกงุดเองบ่หอยนี่โอ้โหหมดเอาเพื่อหมดเอาทุกคนเป็นเหตุเป็นเห็ดใส่หัวใส่หัวนี่แต่บาดหนามเพียงถ่วมหัวเนาะทุกคนมันเป็นหมดเอาเนาะ ได้จักหมงมีได้จักอองจิแจ็คอเออเม่วนเห็นเห็นเพื่อนมาสามสี่คนันนี้แบบมีแต่เล็กหน่อยมาองมขดขวดอะไรยืนเลี้ยงกันยืนเลี้ยงกันมึงาเท่าังหัอ๋ออยู่แกงหัวดวยแกงหวปุบปุ๊บไหนเป็นดูไฟลูกเขา็นดูไอตุ๊ก โอ้ตัวนี้ลุกนั่งตุกตัวนี้ลุงใคตัวนั้นนสันพุกมีหลงลใช้เพื่อนเป็นพิการมาแต่เกิดบ่ปากบด้ไปงมหอยนี่ง้มยิ่ไส่ดุบอกน้ำเพื่นในที่ผิวเบาทังีเบาทั้งสนี่ไม่เท่าที่ใช้เอาให้พินเพืนเบืงหลูเจ้าเ่อนม่น้องบ่แคบใดมีบ่หน้ามีบอนาเดผิบ่กน้าเพื่นไ อ oh. ้้วเห็ดพนามเพี้ยๆเลาวเห็ดเพี้ยงนี่เปนไปหมดเอาบ่ะต้นนี่เห็นป่าเกือกม่เขาซื้อซอยสองถุงเนอะไม่เ่ากอว่าไม่เึ้นถุงเขากรซ่อมอีโม่ปากฝ่าวอยู่างที่ต้นลานนี่เราโบจักยังเราหู้กัะหนวกเนาะเขาวอ่เขาเคยเห็นเราอยู่ตอนยังหน่อยฮะชั้นี้ซิฟคุณนี่เจ๊คุณนี่ได้สักโบจัก

เอาก็อ so uh, yeah. ันสบายดีเพ like ื oh. ่อนนิติราสบายดีเพื่นผู้อยู่บางหนองบางนาเพื่นอยากเบิ้องรุเพื่นอยากเบิ้งรุอันโน้มมือไหนโน้มมือไหนโน้มมือนิติุโมมือสบายดีเนี่ยขอบอขอบใจเพื่นขอบใจเด้อวะสิขอบใจเด้อเออเบ้านุ่เพื่อนไหนรุเบ้านุ่เพื่นไหนถูก nhả บะมีเงินี้ยวะได้เงินไปซื้อกินอยู่ได้นอ้ไปซื้อหอยเอาหอยมาขายเมถาวรกระชวยเด้อม่เท่ามีเท่านี้เม่เท่ากระสือซจำนี้เม่เท่าสีออมเด้อ ขอบใจได้นขอบใจได้ๆอ,อยู่ดีไม่แห้งเนอะชาวบาเขากะคือว่าโอ้หันเลยมันกะโดโควิดเนี่ยกะผมไม่ยืนไม่ขั้งมพอมีกะนี่กะไฮดูงมหอยมาดูกระเป็นที่การที่การทั้งปากทั้งหูอยู่บ้านใกล้กันนี่แหละเขากระหูอยู่ดอกว่านไม่เท่า เคยเขาเคยมาอยู่แต่ว่าเขาโน่นก็จักว่าเขาปากขกเห็นเขามาขายกับชื่อซอยอยู่หากแต่ว่าวจักว่าผู้นี้ปลาเกือผู้ปลาเกือมาขายใหญ่กับยีนใหญ่กับอีตุนเขาซื้อซอยเขาซ่งอันนี้เขาจะออมกินนะทุกคนเนี่ยเขาจะเห็ดจะเห็ดให้อีกอาอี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 อันหนึ่งเนาะเห็ดอันนี้อันนี้จะเป็นคลิปคลิปแดกเนาะคลิปคลิปแรกแบบแบบบาคืออีพีแดกนะทุกคนวันนี้ ตัวเฮ็ดหอยนีครับก็จะเฮ็ดเป็นอีฟีหนึ่งเนาะตัวนี้ก็จะจบเพียงเท่าน,นี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อให้เป็นกำลังใจเล็กน้อยก็แหนะผู้สูงนี่ก็โควิดเนาะเขากระทุกกระย่างก็กระทุกระย่างกระซายกันไป